ครับท่านสื่อมวลชน ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ งานการจัดประชุมระดับผู้นำ ด้านน้ำแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่สอง ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเจ้าภาพของงานคือ ท่านรัฐมนตรีปรีชาเร่งสมบูรณ์สุข จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งท่านเป็นเจ้าภาพหลักนะครับ แล้วก็บังเอิญ เรื่องนี้เนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากประเทศไทยเกิดปัญหาน้ำท่วม ซึ่ง รัฐบาลต้องการที่จะแก้ไขปัญหา น้ำของประเทศไทยให้มีความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นช่วง น้ำแล้ง หรือช่วงน้ำท่วมนะครับ ก็จึงเป็นที่มาที่ท่านได้มอบหมายให้ท่านปลอดประสพ สุรัสวดีท่านรองนายกรัฐมนตรี เป็นหัวหน้าคณะทำงาน ผมเองเป็นรองประธาน คณะทำงาน เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เราจะเป็นเจ้าภาพที่จะเชิญผู้นำจาก ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก มาท่านนายกก็เป็นห่วงเรื่องการจัดการต้อนรับ ก็จึงเป็นที่มาที่กระทรวงต่างประเทศต้องเข้ามามีบทบาทด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าเป็นเจ้าภาพสถานที่ นะครับก็เอาหัวหน้างานมานั่งด้านซ้าย เจ้าภาพหลักมานั่งด้านขวานะครับก็อยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ไทย นะครับประเทศไทย ตกลงเป็นเจ้าภาพจัดประชุมระดับผู้นำด้านน้ำ แห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าห้าหก นี้นะครับณศูนย์ประชุมนานาชาติเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่ โดยการประชุมระดับผู้นำน้ำจะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าห้าหก คืองานทั้งหมดเนี่ยมันจะ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ หก วันด้วยกัน แต่สำหรับผู้นำก็เฉพาะ สิบเก้า และ ยี่สิบ นะครับ ไทยเนี่ยได้เชิญผู้นำประเทศในเอเชียแปซิฟิก รวมทั้งผู้บริหารองค์การระหว่างประเทศ และผู้บริหารภาคเอกชนเข้าร่วมการประชุม เราได้ออกหนังสือเชิญไป สี่สิบ กว่าประเทศนะครับ ขณะนี้ณวันนี้ได้รับการยืนยันการเข้าร่วมจากประเทศต่างๆและองค์กรระหว่างประเทศ โดยเป็นผู้นำระดับสูง เก้า ประเทศนะครับ ได้แก่ประเทศจอร์เจีย ลาว ทาจิกิสถาน วานูอาตู บรูไน อิหร่าน บังกลาเทศ เมียนมา เกาหลีใต้ อันนี้เป็นระดับผู้นำสูงสุดนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นระดับรองประธานาธิบดี รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรี อันนี้สิบประมาณ สิบสอง ประเทศนะครับ แล้วก็จะมีประธานสมัชชาสหประชาชาติ สมัยที่ หกสิบเจ็ด คือนายวุกเยเลมิชนะครับ ก็จะมาในฐานะระดับผู้นำเช่นกัน และในโอกาสเดียวกันนี้นะครับ ท่านประธานาธิบดีวานูอาดูอาตู และทาจิกิสถานจะเยือนทางจะเยือนไทยอย่างเป็นทางการ โดยท่านประธานาธิบดีของทาจิกิสถาน จะเดินทางมาถึงเมืองไทยประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด พฤษภา เพราะฉะนั้นการรับก็จะรับที่กรุงเทพ จากนั้นก็จะไปร่วมประชุมน้ำที่จังหวัดเชียงใหม่ ในขณะที่ประธานาธิบดีของวานูอาตู จะเดินทางไปถึงเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นพิธีการต้อนรับอย่างเป็นทางการจะกระทำที่สนามบินเชียงใหม่นะครับ แล้วก็จากนั้นท่านก็จะท่านประธานาธิบดีก็จะเข้าร่วมประชุมในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ สำหรับประเทศลาว ท่านนายกรัฐมนตรีลาวมาเข้าร่วมประชุมเรื่องน้ำ แต่กรณีของประเทศลาวจะมีการประชุมเพิ่มพิเศษ คือจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมไทยกับลาวที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ โดยจะเป็นการประชุมในช่วงวันที่ สิบเก้า เป็นการประชุมร่วมไทยลาวนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆในระหว่างการประประชุมผู้นำด้านน้ำนั้นเนี่ยก็จะมีมากมาย มีหลายๆกิจกรรมในขณะเดียวกันที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ หัวข้อการประชุมนะครับ ก็จะพูดถึงความมั่นคงทางน้ำและความท้าทายจากภัยพิบัติด้านน้ำ โดยเฉพาะภาวะผู้นำและพันธะผูกพันเกี่ยวกับน้ำ นอกจากนั้นแล้วนะครับการประชุมนี้เป็นเวทีสำคัญ ที่จะใช้ในการกำหนดอนาคต และบทบาทของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ในการผลักดัน และเป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านการบริหารทรัพยากรน้ำ ไทยนะครับประเทศไทยจะแสดงให้นานาชาติได้เห็น ถึงการที่ไทยจะให้ความสำคัญต่อการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ และการจัดการปัญหาภัยพิบัติจากน้ำ อันได้แก่การจัดการอุทกภัย เช่นกรณีเมื่อปลายปีปลายปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมทั้งประเทศไทยจะถือโอกาสนี้เผยแพร่แนวพระราชดำริและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการจัดการทรัพยากรน้ำ สู่ประชาคมโลก และไทยนะครับก็จะเรียกร้องให้ประเทศในเอเชียแปซิฟิก บรรจุแผนบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติของแต่ละประเทศ และจะสร้างความตระหนักว่าน้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญยิ่ง ที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน นอกจากนั้นนะครับท่านประธานท่านดอกเตอร์ปลอดประสพท่านรองนายกก็มี แนวคิดที่จะให้ที่ประชุมได้รับรองปฏิญญาเชียงใหม่ ย้ำถึงเจตนารมณ์ทางการเมืองให้ประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริม ความร่วมมือ ด้านการจัดการทรัพยากรน้ำในภูมิภาคอย่างใกล้ชิด แล้วก็การเป็นเจ้าภาพการประชุมในครั้งนี้นะครับโดยแนวคิดของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็จะแสดง ให้เห็นถึงศักยภาพของไทย ในการจัดการประชุมระหว่างประเทศ โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้ ซึ่งจะเป็นศูนย์การจัดประชุมระหว่างประเทศทางตอนเหนือของไทย และเป็น ศูนย์ประชุมทางตอนใต้ของจีน ตลอดจนจะเป็น ศูนย์ประชุมในอนาคตสำหรับประเทศในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม บี คือแคนโบเดียลาว เมียนมาและเวียดนาม กำหนดการ สำคัญต่างๆของการประชุมก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเดี๋ยวท่าน ประธาน การจัดงาน ท่านดอกเตอร์ปลอดประสพท่านรองนายกรัฐมนตรี จะมาเล่าให้เราฟังสักเล็กน้อยนะครับว่าระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด เนี่ย ก่อนการผู้การการประชุมระดับผู้นำจะมีกิจกรรมย่อยๆอะไรบ้าง แล้วก็วันที่เย็นวันที่ สิบเก้า นะครับ ท่านนายกจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงรับรองของผู้เข้าร่วมประชุม ทั้งหมดนะครับ โดยจะจัดสถานที่ใดบ้าง เดี๋ยวท่านดอกเตอร์ปลอดประสพก็จะเล่าให้ฟัง เพราะเราได้เตรียมการรับรองระดับผู้นำไว้อย่างไร เช้าวันที่ ยี่สิบ ครับ จะเป็นพิธีเปิดการประชุม ซึ่งนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์จะกล่าวสุนทรพจน์ ในหัวข้อภัยพิบัติและการตอบโต้ การดำเนินงานของไทยและพันธะผูกพันต่อการบริหารจัดการน้ำ และอุทกภัยสำหรับอนาคต จากนั้นก็จะเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ของผู้นำประเทศต่างๆ ซึ่งตลอดระยะเวลาการประชุมผู้นำจะมีการถ่ายทอดสด ก็อยากจะกราบเรียนเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทย ได้ติดตามการถ่ายทอดสดเพื่อจะได้ยินได้ฟังแนวความคิดของผู้นำประเทศต่างๆ ซึ่งจะเอาประสบการณ์เกี่ยวกับน้ำในประเทศของท่านเหล่านั้นมาเล่าสู่ พี่น้องได้รับฟังพร้อมๆกัน และผมเชื่อว่าเดี๋ยวท่าน ประธานในพิธีนะครับ ก็จะเล่าถึง แผนภูมิการจัดงานต่างๆ ว่าจะมี การจัดแสดงอะไรบ้าง จะเปิดส่วนไหนให้พี่น้องประชาชน ที่จะไปชมนิทรรศการ ระหว่างการประชุมนั้นได้อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านประธานครับ
กลับเรียนท่าน รองนายกรัฐมนตรีฮะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เข้าจริงในรายละเอียด ท่านรองนายกรัฐมนตรีก็พูดไปเกือบหมดแล้วนะครับผมจะพยายามพูดไม่ให้เหมือนก็แล้วกันนะครับ เอาข้อแรกนะฮะก็คือว่า นี่เป็นการประชุม ที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ ที่ใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ประเทศไทยเคยทำมานะครับไหนๆก็น้ำท่วมใหญ่แล้วนะครับก็จัดประชุมน้ำให้มันใหญ่ที่สุดไปซะรู้แล้วรู้รอดไปเลยนี่ข้อหนึ่งนะฮะ ข้อสองนะฮะก็คือว่าการประชุมคราวนี้จะมีสี่เรื่อง นะครับจากเดิมเนี่ยมีแค่สองเรื่องสี่เรื่องนะฮะเรื่องแรกวันที่สิบสี่ สิบห้าก็นิทรรศการ ขณะนี้บูธ ผมจำไม่ได้นะฮะมันตั้งแต่ร้อยบูธจนจะเป็นสองร้อยบูธ นะครับเต็มแล้ว นะครับแต่ถึงเต็มแล้วถ้าท่านจะโฆษณาให้ใครมาออกอีกก็ไม่ขัดข้องนะฮะเพราะที่มันใหญ่นะครับบูธนี้นะครับก็จะแสดงกิจกรรมเรื่องน้ำหมดนะฮะน้ำกินน้ำใช้น้ำท่วมน้ำแล้งเครื่องมือเครื่องใช้ทั้งหลายแหล่ที่เกี่ยวกับน้ำ มีหมดนะครับ ผู้ที่มาแสดงก็เป็นบริษัทร้านค้าองค์การระหว่างประเทศนะครับ รวมถึงบริษัทที่กำลังแข่งขัน ในประเทศไทยตอนนี้ด้วยเขาจะมาแสดงว่าเขาคิดยังไง นะครับเขากำลังจะเสนออะไรนะครับให้กับประเทศไทย ในการแสดงนิทรรศการนี้ดูฟรีนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนจะ walk in มาเชิญนะฮะแต่ เราก็มีแขกเชิญนะฮะ เราได้เชิญจังหวัด ที่ไปเช้าเย็นกลับ ห้าหก จังหวัดรอบเชียงใหม่ให้มานะครับให้เอานักเรียนนักศึกษามาดูแล้วเราก็จัด คนอธิบายให้เพราะนั้นก็ถือโอกาสนี้ โฆษณานะครับที่จริงผมมีหนังสือถึงกระทรวงมหาดไทยถึงผู้ว่าแล้ว ถ้าสื่อมวลชนจะกระตุ้นนะครับให้ อาจารย์ใหญ่ผู้อำนวยการโรงเรียนอธิการบดีนะครับได้สนใจใส่ใจในเรื่องนี้แล้วก็ส่งรายชื่อมานะครับ ก็จะเป็นความสะดวกสำหรับคณะทำงานเพราะว่า แม้ว่าที่มันใหญ่นะนะครับแต่ถ้ามากันเยอะๆนะครับมันก็จะจำกัดเพราะนั้น first come first serve นะใครมาก่อนก็ได้ไปก่อนนะฮะข้อที่หนึ่งก็ผมขอชวนเชิญชวน นะฮะนิสิตนักศึกษา มาชมมาศึกษาแล้วก็ขอเชิญชวนประชาชนมาดูนะครับว่าเทคโนโลยีเรื่องการบริหารจัดการน้ำหน้าตาเป็นยังไงฟรี ข้อสองนะครับเป็นการประชุมทางวิชาการ สามสิบแขนงนะครับก็มากที่สุดเท่าที่เคยจัดกันมานะครับ โดยองค์กรระหว่างประเทศ ที่มีในโลกนี้เขาจะเป็นเจ้าภาพในสาขาที่เขาถนัด ก็เชิญฟังนะฮะเชิญนักวิชาการนะครับมาฟังนะครับ แล้วก็เมื่อการประชุมเสร็จแล้วเราจะทำ proceeding เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องน้ำชอบมีความเห็นเรื่องน้ำ นะครับอย่าไปพูดที่บ้านหรือออกหนังสือพิมพ์มาฟังนะครับแล้วมาพูดในที่ประชุม นะครับเรายินดีรับฟังนะฮะอย่ามาบ่นอย่างทุกวันนี้นะครับ ข้อสามนะครับ จะเป็นการประชุมวันเดียวนะฮะคราวนี้ก็จะเอาผู้นำทางด้านธุรกิจ เพราะเรามองว่า น้ำท่วมน้ำแล้งนะครับ นอกจากสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง แต่วิธีการแก้ไข ต้องลงทุน ซึ่งก็ เป็นเศรษฐกิจอีกเหมือนกันนะครับเมื่อลงทุนก็ต้องมีคนได้มีคนจ่ายถูกไหมฮะ ไอ้คนได้ ก็คือบริษัทร้านค้าเทคโนโลยีเพราะนั้น บริษัทร้านค้าที่เป็นผู้ผู้ ให้เทคโนโลยีหรือขายเทคโนโลยีก็จะได้รับรู้ว่าปัญหาคืออะไรคุณจะได้ไปผลิตเครื่องไม้เครื่องมือมีนวัตกรรมขึ้นมาตอบสนองปัญหา วันที่สี่นะฮะกลุ่มที่สี่ซึ่งเป็นไฮไลท์ คือวันที่สิบเก้านะครับ ผู้นำประเทศ ในระดับรัฐมนตรีนะครับก็จะขึ้นพูด จะมีประธานาธิบดีท่านเดียวซึ่งจะต้องรีบกลับนะฮะดูเหมือนจะวานูวาตูนะฮะ จะขอพูดก่อน เออฮาจิ ฮาจิคิสถานนันโทษนะออกเสียงไม่ชัด นะอะไรไม่รู้ล่ะนะครับก็จะพูด แต่วันที่ยี่สิบนี่สำคัญที่สุดนะฮะถ่ายทอด ก็คือ ผู้นำ สิบ ประเทศนะครับนำโดยท่านนายกของเรานะครับจะขึ้นพูดคนละประมาณ สิบ นาที เข้าใจว่าทุกท่านนะครับก็จะเล่าว่าอย่างเช่นท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็จะเล่าให้ฟังนะว่าไอ้ตอนน้ำท่วมมันเกิดอะไรขึ้นสองเนี่ยวิธีบริหารจัดการรัฐบาลทำยังไงนะครับ ช่วยเหลือประชาชนยังไงเผชิญเหตุยังไงนะครับ มีแนวคิดยังไงแล้วก็ระยะยาวในประเทศไทยจะปลอดภัยนะฮะจากน้ำท่วม จากพายุขนาดใหญ่เนี่ยได้อย่างไรเพราะมันเป็นเรื่องของทรัพย์สินนะครับเรื่องของเศรษฐกิจและชีวิตของประชาชนชาวไทย เราก็หวังว่าท่านนายกเนี่ยหวังว่านะฮะการบรรยายของท่านนายกเนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างเพราะท่านเอาของจริงมาบรรยายท่านจะเล่าให้ฟังนะว่ามันเกิดอะไรกับท่านและท่านคิดยังไงแล้วก็เป็นการคิดถูกต้องด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่ถูกต้องน้ำก็คงยังท่วมอยู่จนทุกวันนี้อย่างนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยแต่ละประเทศอีกเก้าประเทศนำด้วย พระราชาธิบดีของบรูไนนะฮะก็จะ บรรยายปาฐกถาว่าไปนะฮะจนจบก็มีประธานาธิบดี สี่ห้า ท่านนายกรัฐมนตรี สี่ห้า ท่านนะครับ ตอนเย็นนะครับก็จะมี declaration เรียกว่าเชียงใหม่ declaration ใน declaration อันนี้ก็จะพูดถึงนะฮะปัญหา ก่อนจะเป็นที่ต้องร่วมมือการร่วมมือกันแล้วมันได้อะไรขึ้นมามันประโยชน์อย่างไรทั้งหมดเนี่ยนะฮะท่านนายกท่าน ตั้งใจไว้ว่า ขณะนี้เรื่อง climate change เนี่ยนะครับซึ่งพูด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 กันมาเนี่ย คนก็ยังสงสัยว่ามันจริงมันปลอมนะครับ ท่านก็จะการที่จะทำให้กระตุ้นให้ สังคมได้เห็นว่าเรื่อง climate change เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องของวิชาการเป็นเรื่องที่เราจะต้อง aware ต้องศึกษา นะครับและหาทางอยู่ให้ได้ในโลกนี้ภายใต้การเปลี่ยนแปลง ซึ่งผลของ climate change อันหนึ่งเนี่ยก็คือการแปรปรวนของสภาวะอากาศซึ่งการแปรปรวนของสภาวะอากาศที่ร้ายที่สุดก็คือน้ำท่วมใหญ่อย่างที่ท่านเห็น การเผชิญสิ่งเหล่านี้การปรับตัวให้เข้ากับสิ่งเหล่านี้การอยู่รอดกับสิ่งเหล่านี้ ทำคนเดียวไม่ได้ครับ ไม่มีทาง ต้องอาศัยความร่วมมือนะฮะระหว่างประชาชาติตั้งแต่อยู่ใกล้กันเพื่อให้การ forecast มันแม่นแม้ว่าจะอยู่ไกลกัน คือการถ่ายทอดทางด้านเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเป้าประสงค์เรื่องใหญ่ที่สุด ครั้งนี้ก็คือการ ย้ำ และเชิญชวนและสร้างพันธกิจร่วมกันนะฮะ ที่จะร่วมกันอยู่ และรอดให้ได้นะครับในโลกใบนี้ภายใต้ความแปรปรวนของสภาวะอากาศ นะครับซึ่งเป็น ความท้าทายที่ใหญ่หลวงอย่างยิ่งของมนุษยชาติ ทีนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะก็คือว่า วันที่สิบแปดเราก็จะมีเลี้ยง ผู้มา ร่วมประชุมนะครับทั้งหมดซึ่งก็จะมีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน คนนะฮะจะเป็นคนชาวต่างชาติ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน คนก็ไม่น้อยนะฮะก็คือหมดเชียงใหม่ละโรงแรมนะครับ พอวันที่สิบเก้าเนี่ยรัฐบาลไทยโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเลี้ยง เฉพาะแขกเชิญนะประมาณสักสองร้อยกว่าท่านที่เวียงกุมกาม นะครับแล้วก็จะมีการแสดง นะให้เห็นว่าเวียงกุมกามอันเป็นต้นกำเนิดของเชียงใหม่นั้นเกิดมายังไงแล้วล่มสลายไปอย่างไร นะครับ บังเอิญผมก็จะเล่นเป็นพระเอกด้วยนะฮะแต่เป็นพระเอกตอนอายุแก่แล้วนะครับก็เชิญไปดูผมนะฮะตำหนิไม่ว่าแต่อย่าพูดให้ได้ยินก็แล้วกันไปแอบ <laughs> นี่พูดเล่นแต่ทำจริงนะก็จะมีการแสดงนะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอด นะฮะประโยชน์สำหรับเรื่องนี้ก็คือว่าได้เห็นผู้นำประเทศทั้งหลายแหล่ได้ดูประวัติศาสตร์ ซีกหนึ่งของประเทศไทยอันน่าภูมิใจ นะครับก็มีเรื่องจะเล่าเพียงเท่านี้อยากให้ ผู้สื่อข่าวทั้งหลายแหล่นะฮะได้ช่วยเป็นเจ้าภาพช่วยโฆษณาอยากให้ประชาชนชาวไทย ได้ภูมิใจนะฮะการเป็นเจ้าภาพเนี่ยถ้าไม่ได้เรื่องเขาไม่มาหรอกครับ นะฮะแล้วก็มามาเชิญมาพูดเรื่องที่มันเป็นเทคนิคอย่างนี้นะนะครับถ้าไม่รักไม่ไว้ใจกันก็ไม่มาหรอกนะครับ แล้วก็เป็นเป็นคอมมิชเมนต์อะไรบางอย่างทางใจด้วยนะครับแล้วก็ อยากให้คนไทยนะฮะได้รับรู้นะครับและได้ร่วมกันเพราะเราจะได้เผชิญกับปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยค่อนข้างแน่นอนนะฮะในวันข้างหน้า ก็เรียนมาเพื่อเพื่อกรุณาทราบสำหรับนักข่าวนะครับที่จริงแล้วกระทรวงการต่างประเทศจะเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้นะฮะแต่ผมเป็นผู้จ่ายตังของท่านรัฐมนตรีปรีชามาหลายทอด เราจะจัดท่านนะครับ จากกรุงเทพ ไปเชียงใหม่นะฮะ ตั้งแต่ประมาณวันที่สิบอะไรทำนองนี้สิบ สิบเอ็ดแล้วเราค่อยคุยกันแล้วท่านก็จะอยู่นะฮะต่ออยู่จนจบงานละว่างั้นนะครับก็จะจัดที่พักที่อาศัยอะไรให้ท่านให้ให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับสำหรับนักข่าวที่อยู่ในพื้นที่ก็เป็นเรื่องของพื้นที่นะแล้วก็จะมีการถ่ายทอดทีวีสด สองสดนะฮะสดตอนเปิดแล้วก็มีการ ปาฐกถาบรรยายกับตอนงานเลี้ยงนะครับแล้วก็จะมีเป็นช่วงๆนะฮะช่องเก้ากับช่องสิบเอ็ด รายวันวันหนึ่งหลายครั้งนะฮะว่าวันนี้พูดเรื่องอะไรแล้วมันได้ความว่ายังไงวันนี้ได้เรื่องอะไรนะครับพูดได้ไงแล้วก็ในช่วงของการประชุมทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันจะมีผลทางวิชาการออกมานะฮะผมใช้คำหนักหน่อยนะแล้วก็เข้าเว็บนั้นประชาชนหรือครูบาอาจารย์เนี่ยถ้าสงสัยและท่านไม่ได้ไป นะอยากจะตอบอยากจะเสนอ อยากจะถามคำถามก็สามารถถามได้ทันทีเราก็ตอบได้ทันทีเหมือนกันนะครับในเจ็ดวันเต็มๆไม่ว่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับตอบได้หมด ก็ผมก็มีเรื่องเรียนเท่านี้ครับ
ท่านท่านสื่อมวลชนครับก็การจัดเลี้ยงผู้นำที่เวียงกุมกามที่ทางคณะได้เลือกขึ้นมานั้นเนี่ยก็อยากจะเล่าให้ท่านฟังเล็กน้อย เพราะเวียงกุมกามเนี่ยเป็นเวียงที่ถูกน้ำท่วม เป็นเวียงที่เป็นเมืองที่อยู่อยู่ในบาดาลแล้วไปขุดพบขึ้นมาครับเมื่อไม่ เมื่อสักปีสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่เอง ก็เป็นตัวอย่างที่ภัยพิบัติทางน้ำ ทำให้เมืองจมไป แปดร้อย กว่าปีนะครับก็เลยเลือกสถานที่นี้เป็นที่เลี้ยงผู้นำก็ขออนุญาต เชิญชวนนะครับให้คนไทยทุกท่าน ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ เพื่อให้การต้อนรับกับผู้นำประเทศต่างๆนะครับแล้วก็มี นักธุรกิจอย่างที่ท่าน ดร.ปลอดประสพท่านรองนายกได้พูดไปว่ามีชาวต่างชาติจะมาร่วมงาน นับพันคนนะครับ ก็อยากจะขอให้คนไทยช่วยกันร่วมกันนะครับเป็นเจ้าภาพ และในช่วงงานนั้นเนี่ย โดยเฉพาะการประชุมระดับผู้นำทางจังหวัดเชียงใหม่ ได้ประกาศหยุดเรียนนะครับหยุดเรียนเนื่องจากการเดินทางของผู้นำจากโรงแรมไปสถานที่ประชุมนั้นเนี่ยขบวนจะค่อนข้างที่จะยาวนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีการประกาศหยุดโรงเรียน ในช่วงที่มีการประชุมผู้นำคือวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ครับ ปิดแถลงข่าว
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณท่านรองนายกทั้งสองและท่านรัฐมนตรีค่ะ